นะครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวกับต้อมแกะกล่องนะครับสำหรับในวันนี้ก็พื้นหลังอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับสลัวๆนิดหน่อยพอดีเปลี่ยนสถานที่มาชั่วคราวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการ์ดเกม Union Arena นะครับซึ่งถ้าเห็นจากภาพปกแล้วนี่ก็น่าจะรู้กันดีดังนั้นเรามาแกะของกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้ขอบคุณทาง Kit and Kiss นะครับที่ส่งการ์ดเกมนี้มาให้นะครับ เร็วมากแบบเร็วอันนี้ใส่ถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับนี่ถุงผ้าของ Kit and Kiss นะครับ ด้านในก็จะเป็น Starter Pack นี่นะฮะ Hunter Hunter นะครับกับอีกอันนึงนี่มีพัสดุอีกอันนึงมาจะเป็นถ้ำกระบอกใส่โปสเตอร์นะครับวันนี้แกะเรียบร้อยเมื่อกี้เพราะแกะยาก ด้านในก็จะเป็นโปสเตอร์ ชวบ อ่า นี่ครับ อ่ะแล้วแม่งม้วนมาไอเราก็ลืมกลางไว้ก่อนเออถ้าตั้งเป็นพื้นหลังเนี่ยดูดีเลย ขอโทษด้วยครับแต่ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ กรรไกรลูกพ่อช่วยหน่อยฮึบนี่โอเค ได้ละสวยสดงดงามนะครับแหมและสะท้อนแสงไฟด้วยโอเคเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บนี่นะครับเป็นการ์ดเกม Union Arena นะครับก็เพิ่งวางจำหน่ายกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี่เองก็เรียกว่าซีรีส์นี้นะครับเป็นการ์ดเกมที่จะรวบรวมเหล่าสุดยอดคาแรคเตอร์ยอดนิยมจากทั้งมังงะและก็อนิเมะที่ว่าจะรวบรวมกันไว้มากที่สุดนะครับและตอนนี้นี่คือเขาก็ประเดิมด้วยสามซีรีส์แรกยอดฮิตนะครับก็คือ JujutsuKaisen มหาเวทผนึกมาร Code Geass แล้วก็ Hunter x Hunter นะครับ โดยคอนเซปต์หลักๆนี่คือเราก็จะได้สวมบทบาทเป็นคาแรคเตอร์ที่ชื่นชอบนะครับต่อสู้กับคาแรคเตอร์จากซีรีส์อื่นๆก็มาห้ำหั่นกันบนสังเวียนภายใต้กฎเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการ์ดของแต่ละเรื่องนะครับณตอนนี้เนี่ยออกมาสามเรื่อง แล้วเดี๋ยวในอนาคตนี่ก็จะมีตามออกมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคิเมสึโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูรนะครับหรือว่า The Idol Master เอ่ย Tale of Arise เอ่ยแล้วก็ Bleach เทพมรณะแล้วก็ My Hero Academia และอีกมากมาย เรียกได้ว่าสายสะสมนี่ก็เป็นปลื้มนะครับแล้วก็สายแข่งนี่ก็เตรียมตัวกันได้เลย ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บโปสเตอร์ก่อนนะแม่งโถ่เอ้ยอุตส่าห์สวยเลยดันสะท้อนแสง <laughs> นี่นะครับ ของเรานี่เป็น deck Hunter x Hunter นะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายก็จะเป็น Kit and Kiss นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านการ์ด Official ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ย Starter Pack มันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จากที่ผมลองศึกษามาบ้างนิดหน่อยก็คือสไตล์การเล่นของแต่ละคาแรคเตอร์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างของ Code Geass เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบว่าคุมเกมนะครับคอยตัดกำลังอีกฝ่าย ส่วนของมหาเวทผนึกมารเนี่ยก็จะสำหรับคนที่ชื่นชอบการทำ combo นะครับมีลูกเล่นในการใช้อีเวนต์อะไรอย่างนี้และของเราเนี่ยก็จะเป็นเน้นการเพิ่ม Energy อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เรียกพวกพ้องออกมาเพื่อกดดันคู่แข่งนะครับจนศัตรูนี้ตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว นี้ก็เป็นแพ็กเกจธรรมดาทั่วๆไปนะครับคล้ายๆกล่องใส่ ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็เป็นแผ่นการ์ด Hunter x Hunter นะครับกระดาษแข็งแรงเลยคือเหมือนแบบว่าสำหรับสายนักสะสมนี่มันก็ต้องมีทุก deck เลยปะอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่เลวเลยทีเดียว แล้วก็นี่ กระดาษแผ่นพับนี่ก็คือแผ่นกระดานที่เอาไว้เล่น นั่นแหละ ของมันต้องมีครับ ประจำ Starter Set ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะมีบอกวิธีการเล่นอย่างละเอียดมากนะครับ สามารถนั่งอ่านเล่นกันได้เลย <laughs> คือไป อ่านที่หน้าเพจ ก็ได้นะครับ เรามีลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่านเพิ่มเติม เพราะว่ากำลังจะมีอีเวนต์แข่งการ์ดสุดยิ่งใหญ่นะครับ อย่าง First Union Battle ที่จะเป็นแข่ง Union Arena นี่แหละ แต่ว่าของเราก็ไม่ใช่สายแข่งไงเป็นสายเก็บนะครับ นี่เป็นพลาสติกสีดำคลุมเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านใน แล้วก็จะมีพลาสติกใสหุ้มอีกชั้นหนึ่ง เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าซีรีส์ของ Hunter x Hunter นี่มีอะไรบ้างนะครับอ่านี่ก็เป็นอ่าพวกคิริโกะนะครับ เดี๋ยวนะ ภาพมันค่อนข้างมืดหน่อย นี่คือตัดจากเมะมานะครับ ก็จะเป็นคิริโกะนะครับ คิริโกะ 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 <laughs> ไม่ใช่หมดแล้ว แล้วก็มีคุราปิก้านะครับ คุราปิก้า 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 แล้วมีกอนฟรีกครับ กอนฟรีก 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 แล้วก็มีคุณซาทอสนะครับ ซาทอส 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 แล้วก็มีทอมป้า ทอมป้า ทอมป้า แล้วก็มีเนเทโล เนเทโล เนเทโล เลโอริโอ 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 แล้วก็มีกอนนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆ ทำไมมันซ้ำเยอะจัง แล้วก็มีนี่นะครับ การ์ด Hunter นะครับ เป็น Hunter License ก็คืออย่างว่าเขาไว้แบบคอมโบ combo อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก่อนฟรีก่อนฟรีก็เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกอนฟรีกอะไรนักหนาวะ อ๋อมันคนละฟรีกนะฮะ เออ อันนี้พลัง สามพัน นะครับ Battle Point นี่ พันห้าร้อย เออ ตัวละครมีตั้งเป็นล้านกว่าตัวใน Hunter x Hunter นี่เขาออกมาสตาร์ทแบบนี้เลยเหรอเนี่ย แต่อย่างว่ามันคือแบบ character ไงฮะ character ตัวเด่นมันต้องประมาณนี้ นี่ก็กอนฟรีกนะฮะจะเป็นอีกท่วงท่าหนึ่งแล้วก็เป็นกอนฟรีกแวบๆโอ้นี่สวยมากครับ นี่อันนี้โคตรสวยเลย เป็นกอนฟรีกแวบๆ สี่พัน นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันหมดนะฮะ เออ ใจเย็นๆไอ้สองรู้จักไหม Poker Face เนี่ยมันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอกนี้เลย แล้วก็นี่ฮะ อันนี้คุณลุงกะลาสีนะครับ แล้วก็คุณลุงกะลาสีนะครับ อย่างในส่วนนี้ก็ไอ้ตรงที่เป็นนี้ค่า Battle Point ใช่ไหม ส่วนตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นแผนที่บนโลก Hunter x Hunter แล้วก็จะเป็นตัวอักษรพิเศษใน Hunter x Hunter นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกันหมดทุกใบนะครับ อันไหนที่มีความสามารถความสามารถเนี่ยก็จะมีระบุไว้ ถ้าเกิดไม่มีนี่ก็คือแบบเป็นเนี่ยลูกาลาซีกาลาซีกาลาซี แล้วคุณมิโตะคุณมิโตะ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 นะครับ แล้วก็มีเลโอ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 เอาสลิ้นพันกันเลยเร็ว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 เลยนะครับ แล้วก็มีคิรัวอาโหคิรัวโซนดิกเรามีคิรัวทันทีนะฮะ นี่แวบแวบเฮ้ย อย่างนี้คุราปิก้าแวบแวบมันต้องมาแล้วปะเออ แล้วมีฮิโซกะเออนี่ขาดไม่ได้เลยนี่นะครับ ซึ่งในคู่มือนี่เขียนว่าเป็นการ์ดที่ทรงพลังนะฮะเรียกว่าเป็นตัวที่อ่าพี่โตกำลังหลอกล่อคุณอย่างนี้เลยฮิโซกะฮิโซกะ แล้วก็เกาะวานนะครับคุจิระคุจิระแล้วก็มีจินด้วยนะครับจินฟรีกส์จินฟรีกส์แล้วก็ หมดแล้วนี่หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ์ด Hunter Hunter นะฮะ Action Point เฮ้ย มันเอาจริงๆด้วยความที่มันเป็น starter deck นะฮะ มันก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ combo อะไรมันก็จะมีแบบนี้เยอะใช่ไหม ส่วนความแข็งแรงนะครับของการ์ดนี่แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากๆ มีความสมบุกสมบันแบบเต็มที่เลย แต่ผมชักอยากจะเห็นของ deck ของการ์ตูนเรื่องอื่นแล้วอะผมว่านี่เขาทำธีมออกมาสวยดีนะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็จะเห็นแค่เฉพาะในส่วนของ Hunter x Hunter นะครับ อันนี้ทำออกมาสวยดี อยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่เขาดวลเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาศึกษากฎกติกามาเล่นเองอะไรอย่างนี้ เราก็ไปดูเขาแข่งก็ได้นะครับ ไปดูเขาเล่น
โดยในวันที่ สอง เมษายนนี้นะครับ จะมีอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ First Union Battle นะครับ ครั้งแรกกับการแข่งขันการ์ดเกม Union Arena ที่ร้าน Animate Bangkok ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้า MBK Center ชิงทุนการศึกษาและรางวัลภายในงานกว่า สามหมื่น บาท สมัครแข่งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้เข้าแข่งทุกคนก็จะได้รับของที่ระลึกถ้วนหน้านะครับ ผู้ที่สนใจร่วมงานหรือเข้าแข่งขันก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับจำนวนจำกัด ใครที่สนใจก็ไปลุยกันได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีทุกคนครับ